กลับมาอีกแล้ว กับเกมที่สุดแสนจะสนุกสนานที่สุด ไม่รู้จะหาคำบรรยายที่ไหน กลับมาถึง จุดที่เราสูญเสียทุกอย่าง โดนปล้น และมาอยู่ที่นี่ได้อะไรก็ไม่รู้ กินน้ำก่อนเลย ลวกเข้าไปน้อง คอแห้งนัก เฮ้ย
What is it?
สวัสดีครับ คือส่งเหล็กให้มึง เดี๋ยว โอ้โห ก้มหน้าก้มตาทำงานไป เออ
This is troubling.
เอาจอบมาให้ลุงเหรอ <laughs> อ่า เอาไปไปลุง
Thank you for your aid.
เรียบร้อยยึดกูไปแล้ว ได้ไข่มา ไข่ไปทำอะไรวะจำได้ว่ามีจอบอีกสักหนึ่งอัน pickaxe นี่เขาเรียกจอบเหรอวะ อืม เออ แม่งเอ้ย เป็นนักผจญภัยอยู่ดีๆ กูโดนจับมาเป็นทาส ไอสัตว์ หมา อือ ได้แล้วแล้ว
What is it?
เอาไปเลย
Huh, all right, you've earned this.
คืออะไรอะ ค่าจ้างสองบาท ต่อสแคปหนึ่งอันเหรอ
What is it? All right, you've earned this. What? All right, you've earned this. What is it? All right, you've earned. Listen up.
อืม ดูเหมือนว่าแกจะปรับตัวได้แล้ว ไปคุยกับ คนคุมเรือนจำเหรอ นี่อะไร เห็ดเลือด
Oh no, come on. Listen close.
กระซิบอะไรขนาดนั้นนะ สอนทำอะไรผมมา ไม่สอนทำสูตรอาหารเหรอ ไม่มีเตาไหมอะลุงไม่ใช่ป้า ทำอะไรให้อะ คือ quest มันไม่ขึ้นเหรอแต่อ๋อมันคือให้ scroll พวกนี้มา อันนี้ก็มีดเหรอ มีดใช้ scrap กับผ้า อ๋อแล้วแล้วทำให้ได้ด้วย scrap เหลืออยู่นี่หว่า ทำมีดทำไมแล้วอาหาร นี่ออมเล็ตเห็ดหนึ่งเหรอเฮ้ยหาเห็ดเร็ว มืดเหลือเกิน มันอย่างนี้จะเห็นอะไรอะมันครับไอ้นี่ได้ไหมเนี่ย คบเพลิงขาดอะไรขาดผ้า ขาดผ้าอย่างนั้นเหรอ ไอ้เหี้ยบอกนะว่ากูต้องทำสิ่งเนี้ย ไอสัตว์ฉีกเสื้อ มาทำเป็นผ้า โอ้โหกูเหลือจะเชื่อ นี่กูเลเวลไหนแล้วเนี่ย ไอ้เอ้ย มันดูไม่เหมือนเห็ดเลย ก็เห็ดเหมือนกันนี่นาได้เหมือนกันปะ โอ้โหมีใครจะ ฉีกผ้ามาทำเป็นคบเพลิงกูจะบ้า นี่คุยกับเขาไปยังไง
Is there something you need?
เอาแล้วมีผ้าขาย เย้ยแล้วกูฉีกผ้าไปแล้ว มันขายของนี่แพงวะเอ้ยนี่ไงเห็ด มันทำได้ไหมอะ มันนับว่าทำได้ไหมอะ โอ้มันมันต้องเห็ดแบบนี้เท่านั้นเลยเหรอ เดินดูไปก่อนถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ต้องก็ต้องยอมแล้วแหละ โอ้โหแล้วทำไมกูไม่ฉีกรองเท้าเฮ้ยนี่ไงเห็ด ประเด็นคือเอาไอ้นั่นจากไหนอะ สวัสดีพี่พี่
What?
กลับไปซะ ถอยห่างออกจากประตู ไม่งั้นมึงโดนกูแน่ ครับ ไม่คุยด้วยเลย โอ้ไม่ใช่จะคุยกับพี่เขาไม่ได้จะเปิดประตู คุยไม่ได้เหรอ คุยได้คนเดียวเหรอ
What?
อืม อ่ะช่วยกูไป สิ
Do this for me.
โอ้โห ดูดีกว่ามี ปล่อยไปไม่ได้หรอกแต่ว่าถ้ามึงแบบเอาเงินมาให้กูสามสิบเหรียญเหรอ อ๋อไปช่วยพ่อครัวเหรอ ห้องพยาบาลก็ได้ โอ้โห นี่กูเป็นทาสหรืออะไรเนี่ย แต่ดูเหมือนยามเมื่อกี้มีคนใจดีอยู่นะ เขาแบบเขาบอกว่าเหมือนเราโชคร้ายที่มาอยู่ที่เนี่ย นี่ อ๋อเออ ได้ไปทำไอ้ไข่ให้ป้าด้วยเนี่ย
Here's the plan.
รู้วิธีอยู่แล้วแบนเดดผมทำตั้งแต่เด็ก
Pay attention.
อืม มันให้ เอ้ย ทำขวดยาเหรอ อะไรบ้างอะ เอ้า ขาดอะไรน้ำ หาน้ำจากไหนอะ แต่เราไม่มี water skin เอ้ย อันนี้คือรูทได้ปะ อันนี้คือเขาจะโกรธปะ
Oh?
มีอะไรช่วยบ้าง ครับ
Here's what I need.
อืม
You've earned this.
โอ้แล้วกูได้แค่บาร์โง่ๆนี่มา อิ่มเลย อิ่มแย่เลย คือตอนนี้ต้องการ water skin มากอะ ซื้อได้ปะวะ มีขายไหมแล้วนะ ให้มันทำไม่ได้ดิ
Is there something you need?
นี่ไง water skin แล้วกูไปช่วยมันทำไมวะเนี่ย กูต้องออกไปจากที่นี่สิ ฮัลโหล มึงต้องเดินออกจากที่นี่ ไปช่วยโจรทำไม รวยอะเนาะ เราก็ทำงานหมดอะ ทำงานแรกหมดอะ
Here's the plan.
เอ้า นี่ไง
Here's the plan.
ก็เอา ก็เอามาให้แล้ว
Here's the plan.
กูต้องเอาแบนเดดเหรอ แบนเดด แถมแบนเดดให้
Here's the plan. You've earned this. Yes.
คือวันนี้ไม่เอาแล้ว จะอยู่ต่อไหม หรือกูจะกลับเลย แต่เงินงามอยู่นะ <laughs> ไอ้เหี้ยอีกตั้งสองขวดเลยนะ ออกไปออกไปไปไม่อยู่แล้ว
Fine.
Listen up.
ได้เลย อันนี้คือเก็บของเองได้เลยใช่ไหมเฮ้ยกูรอดละ จะไม่มีใครสังเกตเห็นแน่นอนครับท่าน ผมจะออกจากที่นี่แล้วครับ ท่าน
Listen up. Thanks.
ขอบคุณที่ใช้อะไรวะเนี่ยไอ้เชยแล้วเอากูมาทิ้งไว้ที่นี่ ตั้งนานแสนนานน่ะ ไอ้เชี่ยลืมเอาอาหารให้ลุงให้ป้าข้างใน โอ้ยกูลืม เก็บไว้กินเองแล้วกันนะ อยู่ที่ไหนเนี่ย ฉันอยู่ที่ไหนจ๊ะ คือเราอยู่ตรงไหนวะเนี่ย หาดเหรอ หาด ทางซ้ายคือหาดที่เราออกมายาวๆ นี่คือหาดตรงนี้เหรอเนี่ย ไกลเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้เหี้ยวันที่ห้าแล้ว บ้านกูโดนยึดแล้วมั้งฮัลโหล ขึ้นเหนืออย่างเดียวเลยเหรอ ขึ้นเหนือ ไอ้เหี้ยเอ้ยพอไอ้นกดำเวนนั่นเนี่ยแท้เลย เกือบลืมหน้าไปแล้ว ขึ้นเหนือไป เฮ้ยอะไรนะคนแวบๆอย่า อย่า
แกไม่รอดแน่ คนอีสาน
อย่าก็เฮียแล้ว เฮ้ย เอ้ยสู้กับคนเหรอ โอ้โห คนแม่งซิ่งสัตว์ อืม เฮ้ย โอ้โห มียิงธนูด้วย อย่า มันเจ็บ อืม เสร็จไปหนึ่ง โอ้ stamina ไม่พอ มันฆ่าสองคนไม่ไหวหรอก ไม่ได้เอายงเอายาขึ้นกระเป๋าเลย ไม่อยากได้ดาบเลย เฮ้ย อืม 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 แทงสวน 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 เอาไปหน้าหมดอีกแล้ว โอ้ย เฮ้ย มีอาวุธอะไรตรงนั้นด้วย มาเชเต้ นี่ แอบเก็บมาเชเต้ และสลับอย่างไว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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  ถีบและตีตีตีผมมาเชเต้เก่าดิผมมาเชเต้เก่าดิ ฟาด อุ้ยได้ดาบแล้ว เฮ้ยธนู ว้า ก็แจ่ม ไอ้เชี่ยเอ้ยอย่างเท่โอ้โห นี่กูมาถูกทางปะเนี่ย ยังไม่เจอประภาคารเลยนะเนี่ย นกอย่ามาห้าว
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
โอ้โหอย่ามาห้าว อย่ามาห้าวก็เฮียแล้วไอ้นกเฮีย อย่า อย่า <laughs> อย่า อย่า มาแล้วมาแล้ว เออ โอ้โห โอ้โห ฉากนี้ ฉากอะไรกัน อย่าเลยอย่ามาแกล้งกันเลย ต่างคนต่างอยู่กูมาถูกทางหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไอ้นกเหี้ย แม่มึงฆ่ากูไปแล้วรอบนึงนี่มึงจะเอากูไปอีกรอบเหรองั้นเหรอ ไม่ไหวแล้วสัตว์โดนกูสักป้าบ โดนกูสักป้าบโอ๊ยโอ๊ยโทษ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  โทษ ไอ้ข้างหน้าได้ทางเข้าหรือเปล่าใช่แล้ว ป่าไว้ก่อนเถอะไอ้นกเหี้ยเดี๋ยวกูถึงนู่นเมื่อไหร่นะเจอกู มาใกล้ๆสิ <laughs> มาใกล้ๆเลย เอ้ย ห้ามแล้วนะอุตส่าห์ให้โอกาส มีชีวิต
ไม่ไหวแล้ว
ไม่เอาไว้เอง ผมหน้า มาแล้วจ้าทุกคนฉันกลับมาถึงแล้ว เป็นยังไงกันบ้างไม่อยู่ไปกี่วันไม่ได้กลับมาวันที่ห้าโดนยึดบ้านแล้วมั้งเนี่ย โล โลป้า โอ้โห กลับมาแล้วชาวเมืองคิดถึงกูแย่เลย ไอ้นกเฮียนี่แหละไอ้สัตว์
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
แดกไปซะ ย่า แม่ง แดกเนื้อกูไปแล้วมั้งน่ะ
I do for you?
ไหน ครับ ครับโอ้เชี่ยแพงจังอะรองเท้าสองร้อยต้องเสื้อก่อนปะปกติแล้วอะเขาทำเสื้อหมดอะสี่ร้อยบลูแซนว่ะ
Here's what I need.
ไอ้บลูแซนนี่คืออันนี้ปะเฮ้ยเรามีพอถึงแล้วนี่
What can I do? Here's what I need.
ห้าใช้สิบพอดี
What can I do? All right.
ใช้สิบพอดีเรามีเท่าไหร่เรามีสิบเอ็ดขายหนึ่งแม่งเลยเฮ้นี่ไง อันนี้ไม่ได้ใช้ขายเลย นี่ใช้อยู่ อันนี้ไม่ได้ใช้ขายไป เออ ลองไปดูว่าเอาไปหาป้าก่อน ป้าลิซ่า ป้าลิซ่าจ๋า ข้างในหรือเปล่า โห นั่งเท่เลยนะ
Greetings. How go your efforts?
เอาไปเลย
You have a way to make that payment? Show me.
นี่ไง
And on time. Well, Oliel and Izan are leaving Cierzo.
อีแซนเหรอ อ่านว่าอีแซนนี่เอง
Oliel is leaving to go join the holy mission of Elat.
อ๋อ อีลาสก็คือ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ เจ้าของลัทธิเหรอ หัวหน้า faction ของ Holy Mission
As will we all. A blood price has been declared upon his bloodline. Come back once you've said your goodbyes to them.
อ่าฮะ ไปบอกลาเพื่อนๆซะ แล้วกลับมาหาเจ๊เหรอลองทำชุดเกราะก่อนครับ เอาชุดเกราะไป
What can I do for you? Here's what I need. Well, bye.
นี่กลับไปคุยกับลิซ่าแล้วอันเนี้ยครับบูแซนโอ้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเดี๋ยวกูนอนตื่นหนึ่งเลย ยังไม่ได้เอาไอ้นั่นมาให้ป้าเขาเลยวะอืมทำอาหาร แล้วก็เอาไปหาป้าก่อนทำอาหารแล้วก็นอนยี่สิบสี่ชั่วโมง เจอกูยี่สิบสี่ชั่วโมงมีจริง บอกแล้ว เออ
There you are. Urgent news just came in.
เกิดอะไรขึ้น
This is troubling.
เกิดเรื่องขึ้นที่เบิร์ก
I'm going to Berg, the main settlement in the Enmerkar forest.
กูต้องไปที่เบิร์กว่ะ บ้านเกิด อืม ไอสัตว์นี่ก็เอากูไปด้วยแก
I have an offer.
กูมีข้อเสนอให้ว่ะ
I will pay off the rest of your blood price
กูจะจ่ายทุก
and adopt you into the Aberdeen bloodline.
อย่างที่มึงติดหนี้ไว้ เพื่อที่ให้มึงอ่าอะไรวะ เอเบอร์ดีนบัตรลายคืนรับกูเข้าตระกูลเหรอ ชื่อของมึงจะสาวสะอาด
It's
เฮ้ย
complicated.
น่าสนใจ อ่า โอ ดี เอล สละตัวเองเขาเรียกอะไร อ๋อ ไม่ ไม่ ไม่เอาตระกูลเหรอ ต้องมีใครสักคนมาแทน ซึ่งแบบใคร ใครคนนั้นควรจะเป็นคนที่ใกล้ชิดกับ Family อ่าฮะ
The Blue Chamber Collective is about coming together as a family.
อือฮึ
Well then. It's your choice.
<laughs> กูมีทางเลือกด้วยเหรอ
Your life is in your hands.
ชีวิตของแกมันอยู่ด้วยน้ำมือของแกอะไรเนี่ย
You will need to prepare travel rations.
อ๋อ นี่ที่ใช้สำหรับเดินทาง ข้ามแมปเหรอ
Hmm.
กูยังเล่นแมปแรกไม่เสร็จเลยให้กูข้ามแมปแล้วเหรอ ฮัลโหล
Listen well.
ก็คือป้าไปแล้วทิ้ง Travel Ration ให้กูแล้วก็ quest ว่าไงต่อ อืม เอเมอร์กาฟอเรส หรือจะ Hollowing Mark Amber Desert ทะเลทราย อันนั้นคืออะไรวะ อ่า ไปหา Innkeeper แล้วจะบอกสถานที่ให้ ชี้จุดเหรอ ชี้จุด ชี้จุดเหรอวะ ฮะ น่าจะหนักน่าดู เก็บไปหมดเลย เก้าอันนี้ กิน กี่โลเลยเหรอ ไอ้นี่ยังไม่ได้ใช้เก็บไป เกลือ ผ้าหนัง อันนี้ขาย เหลือยี่สิบห้าแล้ว โอเค กลับมาปริมาณที่รับได้ มีดนี่ต้องใช้ปะ เก็บไปก่อนได้ไหม โอเค มานอนหนึ่งชั่วโมง ดีกว่า ไอ้นอนยี่สิบสี่ชั่วโมงดีกว่า ไอ้ที่เรามาได้ยี่สิบสี่จริง เราจะใช้เวลาเปลืองกันอย่างนี้เหรอ ยี่สิบสี่ชั่วโมง รอแหละ เฮ้ย น่าจะซ่อมสักหน่อยนะ นอนยาวเลย อุ้ย ได้ชุดเกราะแล้ว แต่ว่า จะไว้แค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยว ค่อยไปเอาชุดเกราะ part หน้า เอ่อ เจอกันครับทุกคน เริ่มเปื่อยเฉื่อยแล้ว เกมนี้แม่งใช้เวลานานมาก ฝันดีครับ เจอปืน